สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องบุญฮีตสิบสอง คองสิบสี่คือเก่า อ่า เดือนอ้ายบุญข้าวก่ำ เดือนยี่บุญคูณลาน เดือนสามบุญข้าวจี่ เดือนสี่บุญผะเหวด เดือนห้าบุญสงกรานต์ เดือนหกบุญบั้งไฟ เดือนเจ็ดบุญซำฮะ เว้าไปเบิดแล้ว บัดทีนี้เรามาเว้าเรื่องเดือนแปดเนาะค่ะเนาะ เดือนแปดนี่คือบุญเข้าพรรษา เดือนแปดบุญเข้าพรรษา ถือเอาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเป็นวันทำบุญการเข้าพรรษาได้แก่พระภิกษุสามเณรอยู่ประจำวัดใดวัดหนึ่งตลอดสามเดือน ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ห้ามมิให้ภิกษุสามเณรไปค้างคืนที่อื่นนอกจากไปโดยสัตตาหกรณียะ คือการไปค้างคืนนอกวัดในระหว่างอยู่จำพรรษาเมื่อมีเหตุจำเป็นได้แก่ สหธรรมิกผู้มีธรรมอันร่วมกัน หรือบิดามารดาป่วย แล้วก็นำไปเพื่อการรักษาพยาบาล สหธรรม สหธรรมิกสันจะสึกไปเพื่อระงับ มีกิจสงฆ์เกิดขึ้นเช่นวิหารชำรุดไปเพื่อปฏิสังขรณ์ ทายกบำเพ็ญกุศล ส่งมานิมนต์ไปเพื่อบำรุงศรัทธา แม้ธุระอื่นนอกจากนี้ที่เป็นกิจลักษณะอนุโลมตามนี้ก็ไปค้างคืนที่อื่นได้ และต้องกลับมาภายในเจ็ดวัน มูลเหตุที่มีการเข้าพรรษาเนื่องจากสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่เวฬุวัน <coughs> กรัน กรันทนิ กรันทกะนิวาปสถาน ณ เมืองราชคฤห์ มีพระภิกษุพวกหนึ่งเรียกว่า ฉัพพัคคี ได้เที่ยวไปทุกฤดูกาล ไม่หยุดพักเลย โดยเฉพาะฤดูฝน อาจไปเหยียบย่ำข้าวกล้าและหญ้าและสะบัดใบ ตลอดสัตว์เล็กๆ เป็นอันตรายประชาชนทั่วไปพากันติเตียน พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุสามเณรจำพรรษาตามกำหนดเวลาดังกล่าว อ่า บ่ให้พระสัญจรไปไส พิธีธรรมบุญเข้าพรรษา ในวันที่ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ชาวบ้านมีการถวายภัตตาหารเช้าหรือเพล พร้อมเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นแก่พระภิกษุสงฆ์ เช่นไตรจีวร ตั่งเตียง ยารักษาโรคเป็นต้น โดยเฉพาะเครื่องให้แสงสว่าง เช่นเทียน ตะเกียง น้ำมันเป็นต้น ถือเป็นสิ่งสำคัญ เชื่อว่าถวายแล้วทำให้ตาทิพย์และสติปัญญาดี นอกจากนี้มีการถวายต้นเทียนซึ่งหล่อเป็นเล่มหรือแท่งขนาดใหญ่ตกแต่งอย่างสวยงาม และผ้าอาบน้ำฝนตลอดบริวารอื่นๆแด่พระสงฆ์มีการสวดมนต์และฟังเทศน์ด้วย เป็นการเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะ พระต้องจำพรรษาอยู่วัดใดวัดหนึ่งประมาณสามเดือน โดยที่ว่าไปค้างคืน ถ้ามีเหตุจำเป็นคักคักนี่ไปค้างคืนได้ต้องไปได้บ่ให้เกินเจ็ดมื้อ แล้วก็ อ่า มันมีมูลเหตุว่ามีพระมีเณร อ่า พวกที่ว่ามักเที่ยวไปเรื่อยเรื่อยนะ แล้วก็ไปเหยียบข้าวกล้าในนาเพิ่น เพิ่น พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า มีคนไปร้องเรียนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า สิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยเขาเจ้าสิปลูกข้าวกล้าในนา มีทางเดียวคือให้พระอยู่วัด บ่ให้ไปไสเลยช่วงหน้าฝน เพราะว่าไปแล้วพากันไปหาเหยียบข้าวปะกล้าในนาเพิ่น ประมาณนี้ล่ะค่ะ เพิ่นให้จำพรรษาอยู่สาม อยู่สามเดือน โดยที่ว่าบ่ให้ไปไส บัดทีนี้ยายปูก็สิกลับมาคือเก่า คือรักษาศีล แล้วก็มรรคแปด มันเป็นทางตรัสรู้รู้พระพุทธเจ้าเดะ มรรคแปด ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันมีข่าวหลายอย่างที่ว่าว่าเจ้าของตรัสรู้ แต่ว่าเขา เขาเจ้าบ่รู้ว่าคำว่าตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามันคืออิหยัง เป็นตรัส อ่า เป็นว่าเจ้าของตรัสรู้แล้ว แต่ว่าคำว่าตรัสรู้ของเขาเจ้า มันอิหยังก็บ่รู้ มันบ่เป็น มันบ่เป็น จับต้องบ่ได้ บ่เป็นตัวตน แต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถจับต้องได้ หนึ่ง ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์เราก็รู้ว่าเราทุกข์เรื่องหยัง จับต้องได้เดะ สัมผัสได้ด้วยกายวาจาใจ มื้อนี้เราเฮ็ดอิหยังเราจั่งมีทุกข์ เราอาจสิผิดศีลห้า หนึ่งไปลักของเขา หนึ่งไปลักของเขา สองไปใส่ร้ายเขา ไปเหยียดหยามเขา สามไปกินเหล้าแล้วไปเอะอะโวยวาย สี่ผิดในกาม ห้าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อ่า ไปฆ่าพวกคนนำกัน ไปผิดทะเลาะกัน มัน อ่า ทางของพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระพุทธเจ้ามันเป็นของที่ว่าเราสามารถสัมผัสได้ด้วยกายวาจาใจ เห็นด้วยตา มันเป็นรูปธรรม นี่ล่ะคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเป็นวิทยาศาสตร์เดะ มันบ่แม่นที่ว่า ตรัสรู้แล้วเหาะเหินเดินอากาศได้ อยู่ซื่อซื่อก็ให้คนมาทำบุญนำเป็นสามสี่พันแล้วก็สิได้บุญ มันบ่แม่นเดะ บุญอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวไผตัวมัน บุญกุศลอยู่ที่ตัวไผตัวมันเดะ เราทำบุญแล้วเราสบายใจ เราทำบุญแล้วเรามีความนึกคิดอยากได้อันใดเราก็ได้สมปรารถนา เพราะว่าเรามีสติ เรามีสติในการเฮ็ด การทำบุญคือการมีสติในการเฮ็ดหลายกว่านะ นี่ก็เลยอยากให้คน อ่า การตรัสรู้ของแต่ละคนเนี่ย มันบ่ มัน มัน มันต้องมี ต้องมีแนวทางคือพระพุทธเจ้าเดะ เขาจั่งว่าสิตรัสรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้จากธรรมชาติ ธรรมชาติที่ว่าจากตัวเราทั้งนั้นเลยเดะ บ่แม่นจากตรัสรู้ตามที่ว่าเราเคยเห็นใน ในโทรทัศน์เดะ มันนั่นใน ที วี น่ะมันตรัสรู้จั่งใดบ่รู้ล่ะพวกนั้น แต่ว่าเพิ่นตรัสรู้หนึ่ง ตรัสรู้อริยสัจสี่ เกิด อ่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเดะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าผิดศีลเจ้าต้องเกิดทุกข์ ถ้าเจ้าคิดเบียดเบียนคนอื่นเจ้าต้องเกิดทุกข์ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่มีทุกข์ รู้ความจริงของธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งของรักเป็นทุกข์ อ่า สิ่งที่มองเห็นชัดชัดคือเกิดมาต้องตายแน่นอน เราสิไปขอร้องธรรมชาติอิหยังมาช่วยเราบ่ได้นอกจากตัวเราช่วยตัวเราเอง หั้นสมมุติว่าเราเกิดมาว่า เอ้อ มื้อนี้คือร้อนแท้น้อ เราต้องรู้จักว่าต้องไปอาบน้ำถ้ามันร้อน มันสิบ่มานั่งนั่นเจ้าของได้เดะ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งคิดว่านั่งสมาธิท่านี้ท่าเดียว ถ้าสมมุติออกร้อนตามเนื้อตามตัวเราต้องรู้จักลุกพลิกเดะ ยึดธรรมชาติเป็นหลักแหม โดยที่ว่าบ่ บ่ให้ร่างกายเราทรุดลง ลง เพราะว่าการเจ็บป่วยของเรามันก็ทรุดอยู่แล้ว มันก็เป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้ว เกิดแก่เจ็บตายนี่ล่ะ สอง อย่าเบียดเบียนคนอื่น อย่ากล่าวร้ายคนอื่น อย่า อ่า เล่นลูกเล่นเมียไผจั่งซี้นะ หั้นเราปฏิบัติตามศีลเราก็สบายใจ ถ้าเราบ่ หั้นเรา อ่า เอามรรคแปดไปปฏิบัติเราก็สบายใจ มันมีแค่นี้ ในการตรัสรู้ของเพิ่นคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ มีทุกข์แล้วเฮ็ดจั่งใดเราจั่งค่อยสิหาเหตุแห่งทุกข์ว่าเราทุกข์จากอิหยัง ทุกข์จากอิหยังแล้วเรากำจัดด้วยอันใด แล้วหั้นทุกข์จากการงานเราไปฉ้อโกงเขา เราก็อย่าไปฉ้อโกง ทุกข์จาก ทุกข์จากการใส่ร้ายเขาก็อย่าไปใส่ร้ายเขา ทุกข์จากบ่รู้จริงแล้วก็ไปหาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เราก็อย่าไปเว้า อันนั้นล่ะคือ ยายปูอยากมาลงท้ายด้วยศีลห้ากับมรรคแปด มรรคแปดที่ว่าทางตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อันนั้นหรือความสุขของคน มื้อนี้เอาเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังก็สิเว้าอีกบุญต่อไป บุญเดือน มื้อ มื้อนี้บุญ เว้าบุญเดือนแปด มื้ออื่นก็สิบุญเดือนเก้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อยากชวนอีกอันหนึ่งคือให้คนมาทำ อ่า ช่อง YouTube เราสิได้เส เสนอตัวตนของเรา สามารถเฮ็ดได้ทุกสาขาอาชีพ เป็นครูก็เฮ็ดได้ เราสิได้เฮ็ดว่าเราเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละมื้อเราสอนเด็กน้อยมีอิหยังแหน่ มันบ่แม่นเปิดเผยความลับ สิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดให้สังคมเจริญขึ้น เราเฮ็ดมาโลด เราเฮ็ดเลย เฮ็ดให้สังคมเจริญขึ้น บ่ว่าด้านพยาบาล ด้านหมอ ด้านหยังจั่งซี้ ด้านพยาบาลแฮ่งหลายนะ อ่า ด้านหมอ ด้านพยาบาลแฮ่งหลาย ถ้าสมมุติว่าหมอรึพยาบาลจั่งซี้ แฮ่งต้องเผยแพร่ความรู้ด้าน ความรู้ด้านการเจ็บป่วย เรา คนเราสิบ่ได้ป่วยหลายขึ้น ถ้าซุมื้อนี้คนไข้ไป เออ การดำเนินโรคเป็นจั่งใด เดี๋ยวนี้เขาไข้แล้วยัง เราถ่ายของเราเอง ลงในคลิปเรา มันเป็นข้อมูลของเราอีกต่างหาก คนสิบ่มาเราว่าเราได้ เราไป เราเฮ็ดอิหยังแหน่ ยายปูว่าการเฮ็ดช่อง YouTube เนี่ย มันปล่อย มัน มันเปิดตัวตนของเรา เป็นความคิดของเรา กายวาจาใจในทางที่ดี ในทางบวก มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะ